ส่วนของห้องน้ำเนี่ยเราก็จะมีการป้องกันการรั่วซึมนะ เราจะเทคอนกรีตสองรอบ ก็คือเราจะมีการเทพื้นรอบนึงนะครับ แล้วก็เทห้องน้ำอีกรอบนึง แล้วสองรอบนี้เราใช้คอนกรีตไม่เหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นคอนกรีตที่เทในห้องน้ำเนี่ย มันจะเป็นคอนกรีตที่ผสมน้ำยากันซึม ผสมน้ำยากันซึมเนี่ยเพื่อ เพื่อให้ฟองอากาศของคอนกรีตในตัวคอนกรีตเนี่ยมันเล็กลง เวลามันเล็กลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยจะทำให้คอนกรีตมันแน่นขึ้นนะฮะ ไอการที่น้ำมันจะซึมผ่านผ่านเนี่ยผ่านพื้นเนี่ยหรือลงไปที่ชั้นล่างเนี่ยมันก็จะมีโอกาสน้อยลง อ่า อันนี้เป็นท่อ ชักโครกเนาะ อันนี้เป็นท่อน้ำทิ้ง อ่า ส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็นห้องนอนใหญ่ห้อง master นะครับ ก็จะอยู่ชั้นสาม อันนี้ก็ค่อนข้างสูงเลย ถ้าเกิดว่าเห็นเราดูแนวเสาเนี่ย เสานี้มันก็จะสูงอยู่ประมาณสักสามเมตรยี่สิบกว่า เพื่อให้พื้นถึงฝ้าเนี่ย มันสูงได้ได้สามเมตรตามเรากำหนดนะครับ เพราะว่าอันนี้เราขายบ้านพรีเมียม พื้นถึงฝ้าของเราทุกชั้นเนี่ยมันก็อย่างน้อยเนี่ยต้องได้สามเมตร ติดตามคอนเทนต์การซื้อบ้านดีๆได้ที่เพจ Nat Pocket Dev ครับ